นี้ผมขอมอบพลังสิ่งสถิตให้แก่กรสุด พลังแห่งความเกลือ <laughs> วงการทำก่อกรสุด ต้องให้ ขอให้พลังแห่งนายศิลปะมาส่งไปต่อผม บุ้ม สวัสดีครับพวกผม CMZ TV นะครับผม วันนี้เราจะมาเปิดกาชา ธาตุมืดที่เพิ่งมาใหม่ ก็อย่างที่บอกพลังเกลือ ขอให้ไปหากรสุด ไม่ต้องมาหาผม <laughs> พลังหน้ามืด มา <sighs> ธาตุไหนดีธาตุไหนดีธาตุนี้ละกัน ธาตุมืด อยากได้เป็นตัวของอาริติกิ นะ ตัวของมอต้ม กัน แล้วก็ นี่แหละ หรือว่าจะเป็นโยมิก็ดีเหมือนกันแม้จะตัวเบต้าไปแล้ว แต่ก็ใช้ดีนะ มา ลองอันแรก ปั๊บ เจ็บอยู่ ประธาน เรือเป็ด เป็ดสีชมพู โอ้โห ลูกเสือเมอรี่ ฝันร้าย <laughs> ตายเนี่ย ครับซึ่งเดี๋ยวมาทำพีร้อยก็ได้ รีดวงรีดวง มูลนักท่องวิหา มีเงือกอันนี้ไม่รู้ดีไหมนะน่าจะดีหรือเปล่าใช่ไหมเห็นแบบเขาก็ใช้กัน อ๋อนักหนีจอด เอ็กมืด กดรัวๆเลยไม่ต้องคิดอะไรนะกดรัวๆไปเลย เปลืองช่างมัน โอ้โอ้เกลือโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกลือโอ้ยโอ้ยใครทักมาวะเนี่ย โอ้ยเกลือเกลือโอ้ยเกลือ โอ้ยไม่ทักมาอย่างเลยโอ้ย เป็ด กิโบโน โอ้ยเกลือโอ้ย แดนใบเหลืองแจกใบเหลือง โอ้ยเหลือ30ใบโอ้ยบ้าตาย30ใบได้ยังไง ตัวนี้รีดวงต่อ หันไปหันมาสักนิดนึง ดวงแบบ โคตรจืดเลยรถเกลือพร้อมหน้าบ้านนี่ ไม่รู้จะได้ไหมโอ้ my god เปิดสักครั้งดีไหมเปิดสักครั้งแล้วกัน เออ เศร้าใจ จะบ้าตายเปิดนี้ดีไหมวะไม่เอาตัวนี้มันไม่ค่อยดีว่ะ นี่ มา ลองอีกสักเปียงสองเปียง ปึ๊บแม่งเงย มาทำไมวะโอ้โห ดับเบิล เหี้ย รถเกลือคำหน้าบ้าน โอ้โห100 กว่าใบเลยนะเว้ย อยากเปิดเก็บเพชรไว้ก่อน100 กว่าใบกูไม่ได้ไอ้เหี้ยเกมมันวงการแม่งโอ้ยโอ้ย โอ้ยสั่น โอ้ยหนาวเลยโอ้โหกูรู้ว่าจะไม่ได้แล้วกำลังจะด่าเลยไอ้เหี้ย ทำไมกูไม่ด่าตั้งแต่แรกวะ ไอ้ห่า เฮ้ยได้มาแล้วทุกคน เฮ้ยได้มาแล้ว ยัดกบ เอาไปก่อน2 ตัว หนาว ไอ้ปิดพัดลมดีไหม โอ้ย วางไป สบายใจกูแล้ววันนี้นอนหลับฝันดี มีเรียนมาเปิดกันใช่ไม่ใช่ เดี๋ยว เฮ้ยมาแล้ว แต่ทำแม็กไม่ได้ไม่มีตัว ยุติหมด ของ ไม่มีของ2 ดาวสักชิ้น อยากจะใส่มากเลยได้ตัวบินมาแล้วเว้ย เฮ้ยทำไมคนอื่นก็เปิดได้วะกูได้เปิดโอ้โห100 การ์ดได้แค่ตัวเดียว เสียดายลาดตัวเอง เก็บอีกยาวๆเลยผีให้ดูหน่อยปึ๊บมากดเลยทีมนี้น่าจะแบบพอได้อยู่ พอไหวพอไหวเขาเรียกพอไหว ตึงๆ ฟับ แชมเปญออกมาปับคลิเฮ้ยคลิมึงไม่ตาย อุ้ยแชมเปญเรายังไงวะ อุ้ยแชมเปญกูตาย ดูกันดูกัน ยังไงก็ชนะทีมเราแบบมันมีแบบ ความโกงระดับส่วนตัว ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วกู <laughs> ว่าจะกลับมาทำอะไรแต่ว่าเพลงไงอะมันต้องใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงเปิดอะ ใช่ไหมมัน ไม่ค่อยได้ยินเสียงในเวลาอัดมันไม่ได้ยินเสียงเกมด้วย ใช่ ไม่รู้ทำยังไงดีให้ได้ยินเสียง เลยต้องมาเอา อัดเสียงอะไรทีหลังก็ยากเห็นไหมบอกแล้วยังไงชนะ แชมเปญกูเป็นตัวแท้งเลยวะเนี่ย บวก100โดนทืบเดี๋ยวด้วงเลย ปุ้ง ดูแชมเปญดูแชมเปญ ดู skill ดู skill ตายหาแล้วนี่หว่า ดูใหม่ดูใหม่ แชมเปญดู เออ ตาย ระเบิดมา บุ้มบุ้มบุ้ม ก่อน เดี๋ยวไม่รอด เป็นแคมเปญแบกแคมเปญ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 ดาวินชีต้องมาแล้ววันนี้ กดตัวแรกให้มันก่อนเอาแคมเปญออกมาก่อน ตัวหลักทีมไม่ใช่อะไร เออตีตื้นได้นะตอนนี้ ดาวินชีมาแล้ว ยิงเงินก๊อปยิงเงินมายิงเงินมันก็ก๊อปตัวมันมาอีกทีหนึ่ง ผมชอบเลย เดี๋ยวใส่เพลงให้ทีหลังแล้วกันเนาะ ชนะแน่นอน ค้างไปเลย ปุ้งบุ้มบุ้ม เรียบร้อย easy ชนะมันที่เรียบร้อยไม่ยากไม่ยากง่ายมาก คนมันเก่งอะเนาะคือตัวละครมันดี โอ้โหทีนี้กูตีเลยไม่ต้องคิดเยอะตีไปเลย เอามาทำไมแค่นี้เนาะ เอามาดีๆของใครเขาอยากรีบตกนะตกไปเงินหนึ่งอย่างเงี้ย เป็ดแล้วก็แบบ ยิงมันเลือดน้อยมันก็เลยมันโดนทีเดียวตาย ไม่ได้ใส่ของมา แต่ไม่ต้องทำอะไร ตัวนี้ โอ้โหดูปืนใหญ่มันดิโอ้ยร่วงเลยปืนใหญ่ปะทะปืนใหญ่กับน้ำแข็งเมื่อกี้ ถ้ามีตัวละครก็ไม่อยากคิดเลยว่าแบบ จะแพ้ยังไง โอเคชนะแล้ว ชนะอย่างไม่ภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจได้ไงเขาไม่ได้เอาตัวอะไรลงเนาะ <coughs> มาพอละจะ10 นาทีละคลิป พอละ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้คือเราได้แล้วเราก็พอใจแล้วแบบ ได้อีกไอ้ไก่หม้อต้ม บ๊ายบาย